สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ พงษ์ใจรักงิ้วนะครับ วันนี้ว่างนะครับ พอดีทำงานยังไม่เสร็จก็เลยอยากจะพักสมอง อยากพักสมองหน่อยนะครับ น้องปาล์มก็พามา น้องปาล์มก็พามาเดินห้างเซ็นทรัลนะครับ พาเดินห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็มาทานข้าวเสร็จ ก็ทานข้าวเสร็จสักพักใหญ่ๆแล้วก็เดินเล่นสักพักหนึ่งก็หิวอีกแล้ว ก็เลยมาทานขนมปังชานะครับ ปังชา มาร้านขนมปังชากัน ตอนนี้อยู่ร้านขนมปังชานะครับ โอ้ my god สั่งแค่สองอย่างห้าร้อยกว่าบาทแล้วเหรอโอ้โห กินแล้วลอยได้วะ
ก็บอกให้ไปกินร้านข้างล่างไม่เชื่อ
โอ้โห ปังชานะครับ ตอนนี้อยู่ในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่ครับ อยู่ชั้นนี้เราอยู่ชั้นไหนชั้นห้าเหรอ ชั้นห้าเปล่า
ไม่ใช่นะ
นี่ห้างสรรพสินค้านะครับห้างสรรพสินค้าเสียวหล่นจัง
เออหล่นไปเลย
เสียวหล่นจัง สวัสดีนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามากินขนมปังชากันครับ ขนมเอ่อโรตีใส่อะไรทุเรียน โรตีใส่ทุเรียนครับ
ไม่มันเป็นแค่แป้งไม่เหรอ
แล้วก็มี แล้วก็มากินชานมเหรอใช่ปะเอาชาไทยชาไทย แล้วก็กินชาไทยกัน อร่อยอร่อยมานั่งฝั่งนี้จะได้นิ่มๆนั่งนู้นทำไมอะปาล์มมานั่งฝั่งนี้ดีกว่าจะได้กินทีเดียวมา
ไม่เอา
มานั่งฝั่งนี้นั่งมานั่งติดติดกัน
แอบอยากให้แกะเคสอันนั้น
ไปแกะที่บ้านแล้วกันอ่ะแต่กูชอบสีฟ้าจังเลย
ไม่เคสอันนู้นเป็นเคสยางไง
โอ้ย อ่าแล้วเดี๋ยวมานั่งกินฝั่งนี้เดี๋ยวไปรับของเดี๋ยวมานั่งกินฝั่งนี้ เดี๋ยวกูโมโหนะ กูบอกไว้ก่อนแกะเลยป่ะล่ะแกะเคสไหมล่ะ จะเปลี่ยนใช่ไหม จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนอย่าพูดเยอะเจ็บคอ
เออฉันอยากได้เคสยางไม่อยากได้เคสลื่นอันนี้มันลื่น
ไม่เอาเคสลื่นเลยดีแล้วใช้ง่าย มันก็ไม่ลื่นซะหน่อยลื่นตรงไหนเนี่ยลื่นตรงไหนอ่ะ ไหนดูดิ
อย่าเพิ่ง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 
มันบอกลื่นอยากรู้มันลื่นตรงไหนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเรามา ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะมากิน ปังชานะครับปังชา นี่เป็นยางเหรอข้างนี้เป็นยาง
เออน่าจะเป็นยาง
อ๋อนี่มันมันให้เรากดเพิ่มเพิ่มนั่นใช่ไหมของร้านมันใช่ไหม มันก็เลยมีแถมอีกชุดหนึ่ง
ไม่นี่มันแถมให้อยู่แล้ว
สวัสดีนะครับวันนี้พงษ์ใจรักงิ้วไม่ได้ไปถ่ายงิ้วนะครับช่วงนี้ ภารกิจ เยอะนะครับแล้วก็คลิปเก่าๆก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเราไปพบกันใหม่ที่ บ้านเจ๊กุหลาบกันนะครับบ้านเจ๊กุหลาบนะครับจะมีจัดงานมีงิ้วอีกนะครับ
เอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไม
เขาว่าอยู่นี้ไม่รู้เขาว่าอยู่มันต้องมีอยู่แล้วเนี่ย แกะเลยเกะกะดีนะ โอ้ย สวัสดีทักทายคุยกันได้นะครับทักทายคุยกันได้
ให้เขาเห็นดิ
โอ้ย ฮะ
ให้เขาเห็น
ดีว่าก็ดีนะ ของสีอะไร มีสายกับไม่มีสาย
เคสอะไรเยอะแยะ
โอ้ยไม่ก็
ทานให้อร่อยนะครับ เอาใส่ดีกว่ามั้งวะ
โหดูสิครับ มาดูปังชาเร็วโอ้โห ควันขึ้นขโมงเลย ดูครับ ปังชานะครับปังชา โอ้ my gosh ครั้งแรกที่มานั่งกินนะครับไม่เคยนั่งกินกับเขาเลย เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรายได้เยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยกล้ากินของแพง วันนี้น้องปาล์มพามากินมาเลี้ยงเขาอยากกินก็เลยโอเคนานๆมากินทีนะครับนานๆมากินที นานๆจะมากินทีนะครับ ต้องชิมดูว่าอร่อย
อุ๊ยฉันไม่กล้าแกะ
กูเองก็เก็บแกะมุมๆอ่ะเออแกะมุมแกะข้างล่างดิตรงตูดข้างล่างอ่ะเออ
ระวังหัก
ขอบคุณนะครับที่ส่งหัวใจแดงมาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับกูเองเขาแกะข้างล่างมุม แล้วมันก็จะออกมา
วันนี้ขอเทียบก่อน
ขอบคุณนะครับที่ส่งหัวใจแดงมาให้นะครับเรามากินปังชากันนะครับปังชา นี่ของปังชาไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิตที่มานั่งกิน ดูเดี๋ยวน่าจะน่าจะบอกเขาทำหวานหน่อยวะน้ำแข็งใส่แล้วไม่อร่อย
บอกเขาแล้วเขาบอกว่าทำให้ไม่ได้
อืม มีใส่ชิปปิ้งด้วยนะครับ มีใส่ เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้วุ้นอะวุ้นวุ้นนะครับแล้วก็มี อะไรพวกกรอบ
แต่อันนี้มันเป็นเคสแบบอันนี้ อันนี้มันกันกระแทก
ๆอืม
อันไหนดี
วัวใส่ก็สวยดีนะ ไม่ใช่ไอ้สีสีดำสีเทาเป็นไง
ก็เคสเฉย
แต่ถ้าว่าการกระแทกกูว่ากูสวยสลับอันนี้จะได้เห็นสีฟ้าด้วยจะได้สวย แต่ในเมื่อซื้อมาแล้วไม่ใส่ ไม่ใส่สีให้มันเห็นสีฟ้าก็สวยกว่าเช็ดผ้าหน่อยเช็ด น้องมาเช็ดกระจกอะไรป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เลอะไหมเลอะมือมันมันไหม
เช็ดแค่ในนี้อ่ะ อันนี้ดีกว่าอันนี้กันแตก
ไม่ใช่เอาผ้าเช็ดหน่อยก็ดีจะได้มันไม่ เนี่ยเช็ดทั้งทั้งเครื่องเลยทั้งกระจกด้วยทั้งไอ้นี่ด้วย
ครับ ครับ อ่า
อันนี้เป็นโรตีนะครับโรตีหน้าทุเรียน
อย่าขยับเยอะเดี๋ยวมันตกโทรศัพท์ตก
โรตีทุเรียนนะครับโรตีหน้าทุเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับไม่เคยกินนะครับมาครั้งแรกเพิ่งกินนะครับ ไม่เคยกินจริงๆเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่มานั่งกินแบบนี้
โอ้ยตกใจหมดหนูว่าลอย
อืม
มันคงจะเซ็งปั๊บ เฮ้ยสองคนแม่งแค่นี้มันมองก็เห็นเหรอวะ
ไม่ได้ดิบอกของแพงไอ้เหี้ย อุ้ยพูดจาหยาบขอโทษทีนะ คือมันเป็นหน้าทุเรียนแต่ว่าเขาโรยโรยโรยให้กิน อืม
จบ
โรตีหน้าทุเรียนก็บอก
เออสบายใจละ
อืม อืมหอมทุเรียนจริงหอมหอมทุเรียน
ไม่ต้องซื้อเคสแล้วล่ะ
อืม อืม
ไม่ต้องซื้อเคส ให้มาซื้อเยอะเลย
อืม ก็อร่อยนะหอมทุเรียนมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
ผ้าเช็ด
อ๋อผ้าเช็ด
เก็บไว้เก็บไว้ มาเอา ยอมรับก็ก็โอเคนะครับแล้วจับบังทำไมล่ะ มันนั่งอยู่ฝั่งนี้มาเร็ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยบินเก็บไว้ดีๆเดี๋ยวบินเจ๊ง บินยังไม่เก็บดีๆวะ
ก็ให้พี่พงษ์ไม่เก็บเองจะมาโทษใคร
มากับลูกคุณนายครับตอนนี้ ให้ถุงมาก็น่าน่าเกลียดมากถุงเล็กนิดเดียว ไปมานั่งกินฝั่งนี้ไหม
เรารู้แล้วแป๊บนึง เรารู้มาดูหนังเลิศหรือเปล่า
จะดูหนังดิดูหนังก็เปล่าดูดูเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องมาหลายเที่ยว เปลืองค่าใช้จ่าย
ไม่ใช่ใช่ไหมถึงโทรศัพท์
ว้าวเมาก็ ที่มันเป็นกลิ่นทุเรียนเนี่ยก็น่าจะเป็นจากผงผงทุเรียนมากกว่า ผงแต่งกลิ่น
มากินกัน
บอก บอกมีกลิ่นทุเรียนไหมมีกลิ่น อืม อร่อย
โอ้ยบังคับจิตใจอยู่นั่น
แล้วก็มาใกล้ๆด้วย ไม่อาจจะ ไอติมอันนี้ชาชา เขาเรียกบิงชูชาไทยนะครับชาไทย รสชาติชาไทย แต่แต่รสดีอร่อยนะ โอ้ยเสียวฟันว่ะฟันก็ไม่ค่อยดีด้วย เออเย็นฟันเย็นฟัน เสียวฟันมากเลย โรตีกรอบดีแล้วก็เนื้อนุ่ม วันนี้มาพักผ่อนหน่อยครับ ทำงานเยอะแล้วเครียด เครียดมากเลยเนี่ยเครียดจนต้องเดินห้างเนี่ย ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว เขาบอกเขาเครียดมาก คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วเนี่ยคืนนี้ฝันตอนนี้คืนนี้ตัวลอย กลิ่นทุเรียนหอมครับหอมจริงๆอันนี้ยอมรับ อืม ทุเรียนปลอมหรือทุเรียนจริง หรือหรือเชื้อทุเรียนวะ อืม
กลิ่นทุเรียนแรงมากเลยอะ
หอมทุเรียนจริงหอมทุเรียนจริง สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดไปถ่ายงิ้วให้ดูนะครับสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับตรุษจีนพอดี ไม่ค่อยหวาน
แมวแล้ว
อืมเสียวฟัน โอ้ โคตรเสียวฟันนี่มันอะไรอ่ะทำไมเดือดเดือดอ่ะ
เขาทำไว้เฉย
เป็นคนกินเย็นไม่ได้มันเสียวฟันมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับใครเอ่ยสวัสดีค่ะพี่พงษ์ สวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดีครับ วันนี้มาเปิดหูเปิดตามากินอะไรเล่นๆหน่อย ว่าไงนี่น้องวันน้องวัน น้องวันเข้ามาทักทายแล้วน้องวัน ทำอะไรอ่ะเราต้องต้องสมัครเฟซใหม่หมดเลย แล้วเรากดโอนเข้าไปเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
แล้วพวกธนาคารนะ
ต้องทำใหม่หมดเลย
อืมไม่น่าเชื่อเลยว่าแต่ถาดใหญ่นะครับครับขนมปังชานะครับปังชา ใหญ่มาก อืม
ร้านนี้ดังมากเลยนะ
ร้านไหนเนี่ย ไออ่ะนั่งกินปังชาแล้วคนเขามองเรากินไอไอ
ไม่ใช้ไม่ได้หรอก
หืม
ไลฟ์เฟซไม่ได้
เด็กเช้าเหรอ หืม ทำอะไรเนี่ย หืม
เอามือถืออันนี้มาแป๊บนึงของปาล์มของปาล์ม